นี่คือปัญหาที่น่าเบื่อของถังขยะแบบเดิมๆ ที่เวลาจะใช้ทีไรต้องใช้เท้าทำแบบนี้ โอ้ยมันยากมากเลยพระเจ้าจอร์จแต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเมื่อคุณได้พบกับถังขยะแบบเซ็นเซอร์โมเดลจาก Seagull เซ็นเซอร์อัจฉริยะทันสมัยใช้งานสะดวกเพียงใส่ถ่าน
แค่
เอ เอ ลงไปสองก้อนไม่ต้องเดินสายไฟหรือเสียบชาร์จให้มันยุ่งยาก
ไม่ต้อง
เพียงแค่นี้ก็ใช้ได้นานหลายเดือนเคลื่อนย้ายไปไหนก็สะดวก ถังขยะก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยทันสมัยสามารถวางได้ทุกมุมภายในบ้าน ถ้าเป็นถังขยะรุ่นเก่าจะใช้ทีเปิดปิดก็ลำบากเสียงก็ดังถังขยะแบบเซ็นเซอร์โมเดิร์นใบนี้มาพร้อมกับระบบ
แต่
Soft Close ฝาปิดนุ่มนวลลดเสียงดังรบกวนฉันชอบตรงนี้มากเลยล่ะค่ะ
และฉัน
เพราะว่ามีระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ แค่นำมือหรือสิ่งของมาใกล้ๆฝาก็จะเปิดปิดอัตโนมัติช่วยเลี่ยงการสัมผัสแถมฝายังเปิดได้กว้างขนาดนี้ทำให้ทิ้งขยะได้ง่ายไม่มีพลาด ตอนนี้เขามีให้เลือก สอง ขนาดด้วยนะคะ เป็นขนาด สิบ ลิตรกับ สิบห้า ลิตรใครที่สนใจสามารถกดซื้อที่ตะกร้าได้เลย
ใคร
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดราคาอยู่ด้วยนะ แค่มีถังขยะแบบเซ็นเซอร์โมเดิร์นสักใบชีวิตก็จะง่ายขึ้น ถังขยะแบบเซ็นเซอร์โมเดิร์นจาก Seagull เซ็นเซอร์อัจฉริยะทันสมัยใช้งานสะดวก